ดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่องแดนอีสาน channel ครับผมวันนี้เฮามากินข้าวกันครับผม ก็มี ส้มผักกามครับผม นี่เขาเรียกว่าผักก้ามปูครับผมส้มผักกาม ป่นปลาทูแล้วก็พะโล้ครับสามอย่าง อยู่กับคุณแม่บุญโฮมเหมือนเดิมครับผม กินข้าวแลงกันครับ นี่ก็คือพะโล้ขาหมูครับผม ตักให้คุณแม่ก่อน กับไข่ครับ แม่เรา สมองเราเคลื่อนครับผม ว่าแกสติไม่ค่อยจะดีเพราะแกกินสุราเยอะ นี่ครับข้าวแลงผมครับผม มีสามอย่างครับวันนี้อยู่กันสองคนครับผม นี่ครับ นี่ก็คือเขาเรียกว่าผักกามที่เขาดองนะครับ มันจะอร่อย เป็นหนาผักกามครับหนานี่คือหนาผักกามพงผักติ้วมื้อนี้แหละครับ หนานี้ผักติ้วออก ผักหวานออกนะครับ ไข่มดแดงมื้อนี้ครับหนานี้ครับ นี่คือผักกามครับผม นี่ครับ กินกับป่นปลาทูครับเขาดองแล้วครับ นี่ครับ นี่คือป่นปลาทูแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งครับ อืม อืม รสชาติแซ่บดีครับ มันดีครับป่นปลาทูแซ่บเลยครับ ดองได้ แซ่บดีครับ อืม อืม ขออนุญาตกินข้าวนะครับผม นั่งกินข้าวครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ สวัสดีครับ